ในนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ เร็วเข้าไปเผื่อกัน ฮะเซรุ่มฉันใกล้สำเร็จแล้ว ทีนี้ก็ทดสอบ ทดสอบออกมาได้อย่างที่คาดหวังเลย เขาไปแล้วแอบเข้าไปกัน หวังว่าเขาจะจับไม่ได้นะ อู้เขาทำลูกอมเหรอท่าทางน่ากินจังทำอะไรนะเธอวางลงนะอย่ากิน เดี๋ยวนะมีอะไรแปลกๆ ตายแล้วเธอกลายเป็นซอมบี้ กินลูกอมฉันละสิเจอนี่ไปเลย นี่ซอมบี้นับถึงสามแล้วเปิดนะ ซอมบี้สามแล้วเปิดของเธอด้วย หืมนี่อะไร แว่นกันแดด โอ้ดูสิตั๋ว วี ไอ พี ไงซอมบี้ ซอมบี้ชอบ วี ไอ พี เย่ไปลองกันเถอะเรา ว้าวคลับนี้สุดปัง สุดยอดเลยใช่ไหมซอมบี้หวัดดีสาวๆรับอะไรดีครับ อยากได้เครื่องดื่มแล้วว่า เช็คซอมบี้ วี ไอ พี หนึ่ง ว้าวทำไมมันดูเจ๋งเบอร์นี้เนี่ย อืมอร่อยด้วยล่ะ บายเพื่อน นี่น้ำผลไม้คุณ ซอมบี้ชอบจัง เดี๋ยวรสชาติเฮย น้ำมะเขือเทศอ้วก ซอมบี้จะเอาเช็ค โอ้ซอมบี้กลับมาแล้ว เธอเธอกลับมา โอ้อะไรน่ะ สงสัยไม่มีอะไร เฮือก ซอมบี้บอกให้ตื่น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ซอมบี้เธอทำฉันกลัว หวัดดีเพื่อน ดูซอมบี้เต้น ฉันนึกว่าเราไม่มีทางจะได้ออกมาตัวเป็นๆแล้วสิดีเจคนนั้นเจ๋งเป็นบ้าฉันยังเหงื่อหยดอยู่เลย
Dancing Dingledorfs. Good gravy.
ไปนั่งกันหน่อยเถอะ ได้ไปกันปีนี้ดีกว่าที่ผ่านมาเยอะเลย
Yellow and call me banana. Munchkin, munchkin.
ฉันนั่งลงไปบนอะไรน่ะ เธอเห็นอะไรไหม แค่พิซซ่าชิ้นยักษ์น่ะ ชีสก็เลยติดแหมะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม โอเคฉันหยิบออกให้ แต่มันทิ้งรอยเปื้อนสกปรกสุดๆไว้ด้วยนะอะไรนะ ซอสเต็มเลยเห็นไหม ไม่อยากเชื่อเลยฉันจะไม่มีทางลุกจากมานั่งนี้ไปไหนแล้ว โอ้ว่ายไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าตาฉันมองไม่ผิด อืม นี่ดูจะเข้าท่าอยู่นะ เดี๋ยวมานะ มาเร็ว เชื่อฉันให้ฉันลองเถอะนะ มานี่เร็ว เธอไม่ชอบหรอ เธอเหมือนออกมาจากโลกสายไหมเลย สวยหวานไปเลยว่าไหม ว้าว ออกไปเดินโชว์กันเถอะ วู้ฮู้ หยิบโคมไฟฟักทองและเลือดปลอมมาได้เลย ได้เวลาของเทศกาลวันฮาโลวีนแล้ว คุณอยากใช้เคล็ดลับอันไหนก่อนเหรอ อันที่หั่นนิ้วคงเป็นอะไรที่คุณลืมไม่ลงแน่ๆ ดูวิดีโอพวกนี้หรือยัง แบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณและกดติดตามด้วยนะ อะไรกัน อ้า คิดถึงฉันไหม ได้เวลาสำหรับเกมทายสุ่มเล็กๆน้อยๆแล้ว เราไม่เห็นของข้างในหรอ ฮัลโหล มีใครอยู่ในนั้นไหม เจ้าตัวทำเซอร์ไพรส์เหลืออยู่ในนั้นแน่ ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเท่าไหร่เลย ฉันก็ไม่ หรือบางทีเราอาจจะต้องก้มไปใกล้ๆ ไม่เลย ฉันไม่ได้ยินอะไรสักนิด เฮ้ มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะเริ่มทายกันได้แล้ว ฉันไม่แหย่เข้าไปแบบไม่มีอะไรป้องกันแน่ อู้ฉันว่าฉันแตะถูกอะไรบางอย่างนะ โดนัทล่ะ รสโปรดของฉันด้วยนี่นา อร่อยหวานชุ่มฉ่ำ ฉันชอบเกมนี้จัง ฉันขอสักเสี้ยวได้ไหมอะ ไม่อยาก ขี้เหนียวชะมัด แต่ฉันก็น่าจะได้ขนมหวานเหมือนกันนี่นา ยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย เหมือนจะเย็นๆ นั่นเกล็ดเหรอ เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันขยับอยู่ อะไรน่ะ มีงูตัวเบิ้มอยู่ในนี้ หยุดนะ เราไม่ควรมองไม่ใช่หรอ เฮ้ย งั้นฉันจะล้วงใหม่ มาเร็วพี่เบิ้ม เป็นเจ้าหนูที่หนักจัง การคาดเดาของฉันถูกเผง เธอเป็นงูนิสัยดีใช่ไหมจ๊ะ โอ้เขามีตาที่ดูใจดีนะว่าไหม ฉันไม่กลัวเธอหรอก ฉันรู้แล้ว โอ้ เวนดี้ ฮะ งู หวังว่าเธอจะชอบโดนัทนะพ่อหนู เพราะเรามีโดนัทเต็มกล่องเลย อืม ฉันชักจะประหม่ากับรอบนี้แล้วสิ เธอได้ยินอะไรไหม ไม่เลยเหรอ อยากรู้จังว่าจะเป็นอะไร ฉันจะหาเอง ฉันตรวจจับอะไรบางอย่างได้แน่ หนักเกินไปแฮะ คิดว่าเหลือแค่วิธีเดียวแล้วล่ะ เปิดมาลุยเลย อู้มีของเซอร์ไพรส์อยู่ข้างใน เธอก่อนเลย เอาจริงเหรอ ก็ได้ ถ้าไม่น่าขยะแขยงก็ดีสิ ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แฮะ อู้น่าสนใจนะ เจ้าหนูพวกนี้คืออะไรน่ะ รู้สึกอย่างกับยุกยิกยุกยิก เดี๋ยวนะ หรือว่าจะหนอนไซส์จิ๋วเหรอ โอ้ย ฉันว่าฉันจะอ้วกแล้ว แน่นอนเลยว่าจะต้องจบไม่สวย มือพร้อมหรือยัง เราจะลงไปแล้วนะ ในนี้นุ่มนิดหน่อย หนาเกินกว่าจะเป็นผม หรือฉันจะได้กล่องหนอนเหมือนกัน น่าขยะแขยง ในกล่องฉันมีหนอนเป็นกองเลย ฉันหิวแล้ว ฮะ กินกันลงได้ไงเนี่ย เออ จะอ้วก ขยะไร้กลูเตนห่วยห่วย มีอะไรช้ำเลือดช้ำหนองไหม เออ โอ้ย เธอโอเคเป้า ฉันหิว จะกินหัวเธอแล้ว มีหน้าทำไมหงุดหงิด ใช่ไหม ชอบนี้ไหม อย่ากินหัวฉันนะ คิดว่าไง โอเค เอาอะไรเค็มๆไหม หยุดแหกปากสักที ใครๆก็กินอันนี้ ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ก็ช่วยอยู่นี่ไงโธ่ อันนี้ได้ ทำไมนึกไม่ถึงมาก่อนเลย เทนมลงไปในชามนะ แล้วก็ใส่เจลาติน คนให้เข้ากัน พอเสร็จแล้วใส่สีผสมอาหารสีชมพูกับสีน้ำตาล เทลงในแก้ว เอากรวยช่วยหน่อย แล้วก็ใส่หลอดไปกำมือนึงเลย เอาไปแช่ในตู้เย็น ตอนนี้มันสุดๆ ทุบทุบทุบ แล้วก็เอาเศษพวกนี้ใส่ชาม หลอดไงจำได้ไหม ทีนี้ก็เหมือนหนอนแล้ว เหมือนจริงๆเลยแหละ โอ้ลิซี่ ยังหิวอยู่หรอ นอน นอนเป็นๆด้วยนะ อืม หนอนเลอะดินสดๆเลย อร่อยใช่ปะล่ะ วันนี้คงไม่ต้องใช้ช้อนส้อมแล้วล่ะ ว้าว นั่นกินหรือเขมือบเนี่ย คอยหายหิวหน่อยทีหน้า ใครๆก็รู้ว่าถ้าซอมบี้หิว ซอมบี้ก็จะเศร้า สีอะไรเนี่ย ถ้าไม่ใช่สีแดงแบบเลือดฉันไม่เอาหรอก เธอมองอยู่หรือเปล่า ได้เวลาสนุกแล้ว รู้แล้วว่าจะแกล้งยังไงเด เธอมาแล้ว ค่อยๆกินนะไม่ต้องรีบ รับรองไม่รู้แน่ๆ เชิญหม่ำจ้า อ่าฮะ ใส่พริกไทยไปหรอ ฉันว่าฉัน ฮะ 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 อะเจ้ว โอ๊ยตาย ลิซซี่ นั่นลูกตาเธอหรอ จามแรงอะไรเบอร์นั้น ฉันกลัว แค่ลูกตาเองทีหน้า มาเน่ มาหาแม่มา ลื่นไปเอง ไม่ชอบเลยเวลาลูกตาหลุด จะเป็นลม หอมอร่อย เธอกินลูกตาตัวเองหรอ อยากลองทำเองดูไหม ตัดไข่ต้มที่ต้มแข็งๆครึ่งหนึ่ง ใช้เจ้านี้ทำเป็นรู จะได้มีที่ใส่มะกอกเขียว ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใช้หลอดกดแล้วดึงเนื้อมะกอกสีดำออก แล้วค่อยๆหย่อนลงไป ใช้แปรงจุ่มสีผสมอาหารสีแดงทำเป็นรอยเส้นเลือดที่ตาขาว พอทำได้คู่หนึ่งก็ใช้เจลาตินราดลงไป อยากให้มันเด้งดึงๆใช่ไหม แบบนี้ล่ะใช้ได้แล้ว อยากรู้อะไรฮ่าๆไหม มันเหมือนตาฉันจริงๆหรอ อะไรเนี่ย แค่เอาอาหารมาแกล้งเธอเอง ลองสิ เออโอเค อ้าวไม่เร็วนี่ ทำอีกสองสามอันได้ปะ เคยเห็นแก้วตลกปะ เธอนี่เป็นซอมบี้ที่ฮาจริงๆ อาหาร มัชเมลโล่สวยๆสำหรับคนสวยๆครับ ที่ร้านนี้ทำเองเลยเหรอคะ ของคุณผู้หญิงต้องดีที่สุดครับ เออ ยังไงเนี่ย ทีน่าจำหน้าได้ปะ ทำไมฉันกลายเป็นส่วนเกิน ต้องทำให้ทีน่ากลับมาสนใจฉัน เอาละอย่างน้อยฉันก็มีของกิน เดี๋ยวนะ รู้แล้ว ซอมบี้ก็มีหัวคิดนะเธอ ใช่ อีกสองตลบ แล้วก็ใส่สีที่ชอบ ได้เวลาแทะ กระดูกชุ่มเลือดหน่อยไหมพวกเรา ดูกระดูกฉันสิทีนะ เออ ผมว่าเพื่อนคุณแปลกๆนะ ตายฉันเหรอ ยังมีอีกสามแท่งนะ สนใจเกินเบอร์เลยทีนี้ อยากกินอาหารซอมบี้บ้างไหมล่ะ ไม่ว่ากันหรอก แต่อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ จะได้ลองกินเหมือนกันด้วย ใจเย็น ผมมีตั๋ว ดูหนังให้สนุกครับ สวัสดีค่ะ สองที่ ห้ามเอาขนมเข้าครับ ผมไม่ได้เป็นคนคิดกฎนะ เอาเข้าไปไม่ได้ โว้ว อะไร โอเค ถือนี่หน่อย เราต้องใช้มือเพิ่ม อ้า ไปเอามาจากไหน ของปลอมเหรอ อัจฉริยะจริงๆ ใส่ลูกอมได้หมดปะเนี่ย ใส่ให้เต็มไปเลย มันไม่ร่วงใช่ไหม ทีนี้ก็เสียบให้เข้าที่ สวยงาม ฉันจะทำตัวเนียนๆ ไม่ต้องห่วง เฮ้ เดี๋ยวก็เสียแผนหรอก เข้าได้ยังคะทีนี้ โอเค ไม่มีขนมแน่ใช่ไหม อย่าเอาซ่อนไว้ล่ะ โอ๊ยตาย เป็นลมดีกว่า เออ ขอบคุณนะพี่ยาม ฉันได้คำตอบแล้ว เย่ เธอคิดไม่ออกหรอลิซซี่ หยุดเคี้ยวก่อนสิ มีปัญหาจริงๆใช่ไหม ต้องเติมพลังกันหน่อยแล้ว คิดซะว่าอาหารสมอง ไปก่อนนะพวก ที่เต้นไปนี่ทำฉันกระหายจริงๆ หมดเกลี้ยงแบบไม่ต้องสงสัย ในนี้ยังมีอะไรเหลือให้ดื่มอีกไหมนะ เดี๋ยวสิ นั่นอะไรน่ะ น่าขยะแขยงชะมัด และก็ดูจะน่าอร่อยนะ อ้า อืม เธอเป็นอะไรไหม ตรงนี้กลิ่นหอมมากเลยนะ ฉันกินได้หมดเลย อู้ เต็มคำ ดีกว่าที่มีอยู่ข้างนอกนั่นอีก เธออยากตายหรือไงนะ อ่าอยากได้หน่อยไหม เยี่ยมเลยนะ ฉันจะอ้วกแล้ว เอาไอ้ของน่าขยะแขยงนั้นไปห่างๆเลย น่าขยะแขยงเหรอ ฉันจะบอกความลับเล็กๆให้เธอนะ ตอนที่ฉันเข้ามาที่นี่พร้อมแก้วเปล่า ฉันยังมีอีกแก้วที่มีน้ำอยู่เต็ม ดังนั้นฉันก็เลยฉวยโอกาสซะ ฉันเห็นชักโครกแล้วก็ของตกแต่ง แล้วก็วางแก้วนั้นไว้ข้างๆ แล้วก็ดื่มจากแก้วที่ฉันเอามาด้วย เข้าใจหรือยัง อร่อยสุดๆเลยว่าไหม โอเค เข้าไปได้ หยุดนะ มีอะไรสักอย่างไม่ถูกต้อง คุณมีอาหารมาด้วยเหรอ เอาจริงดิ ฉันไม่มีทางเชื่อพวกมนุษย์ต่างดาวหรอกนะ ได้เวลาสแกนแล้ว ยังดีอยู่ ไม่มีอะไร พุงคุณใหญ่จังเลย รูดซิปหน่อยสิ เอาไม่อยากทำอย่างนี้เลยแฮะ ถ้าไม่ทำก็ให้เข้าไม่ได้ เฮ้ย ไร้สาระชะมัด เคยเห็นท้องของคนท้องบ้างหรือเปล่าฮะ ว้าว มีเด็กอยู่จริงๆด้วย คุณรูดซิปกลับได้แล้วค่ะ หยาบคายชะมัด แค่เข้าใจผิดนะ ขอให้สนุกกับปาร์ตี้นะ แน่นอน ว่าไง โอ๊ะเปื้อนนิดหน่อย ฉันก็ท้องเหมือนกัน เห็นไหม งั้นเหรอ ก็ไม่รู้นะว่าฉันจะเชื่อคุณได้ไหม นี่ไง ใครอยากได้อะไรสนุกสนุกบ้างเอ่ย พวกทารกชอบของแบบนี้จริงไหม อ้าว ขอบคุณนะ อย่าสนุกจนเกินเหตุล่ะ โอ้ได้เลย ขอบใจนะ ไว้เจอกันใหม่ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเข้ามาได้แล้ว อยากกินขนมหน่อยไหม ฉันมีพวกขนมกับของว่างนะ เอ้า ขอบใจจ้ะ ช็อกโกแลตนี่สุดยอดสุดๆเลย ทำได้เยี่ยมมาก โอเคซอมบี้ มาเปิดอันใหม่กันเถอะ ทำท่าแบบนี้แล้วเหมือนเธอปะ <laughs> หยอกหยอก มันอะไรกันเนี่ย สมอง เราได้สมองล่ะ หืม ไม่มีกลิ่นอะไรเลยด้วย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อาหาร ซอมบี้ชอบสมอง อียายซอมบี้ เฮ้ เดี๋ยว ซอมบี้ ดูสิ มือเธอกลับมาเหมือนเดิมแล้ว สมองช่วยซอมบี้ กินต่อสิ เธออาจจะกลับมาเป็นปกติก็ได้ ฉันว่าได้ผลนะ เย่เย่เธอกลับมาเป็นซาร่าแล้ว ถูกของเธอ ฉันกลับมาเป็นร่างเดิมแล้ว เย่เพื่อนรัก อุ๊ย รู้สึกพิลึกแปลกๆ ซาร่า เธอโอเคไหม โถถัง ซอมบี้กลับมาแล้ว นี่ท่าทางสมองนี้ล่ะแก้ได้ ลองดูสิ โธ่ซอมบี้ก็ฉันบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ของกิน เป็นแค่ฉันหรือว่าอะไรอะไรในนี้หลอนขึ้นมาจริงๆนะ ถึงเวลานั้นของปีอีกครั้งแล้ว ซึ่งหมายความว่าเรามีเคล็ดลับวันฮาโลวีนรอพวกคุณอยู่ไงล่ะ เยี่ยม คุกกี้นี่ดูสมบูรณ์แบบไปเลย น้ำลายสอแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ไปอบของอร่อยๆกันต่อ ที่ตีนี้ใช้ผสมได้ดีเลย พร้อมจะปาร์ตี้กันแล้วใช่ไหม ตอนนี้ฉันหิวแล้วนะ รอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว พนันได้เลยว่าในตู้จะต้องมีอะไรสักอย่างให้กิน ว่าแล้ว นั่นก็ยังดูใหม่ดีนี่ อย่าว่ากันเลยนะ แค่เดินไปเดินมา ฉันจะรื้อตู้นี้ดูแล้วนะ หวังว่าเจ้านี่จะหวานพอนะ ต้องการน้ำตาลสุดๆ คุกกี้นี้ดูดีสุดๆเลย เฮ้ย แป้งฉัน ไม่เห็นหรือไงว่าฉันยืนอยู่นี่ แค่อยากลองชิมคุกกี้เธอสักชิ้นเท่านั้นเอง โอ๊ย ไม่อยากเชื่อไม่นี่เลย แล้วตอนนี้ฉันก็ต้องเก็บกวาดซากพวกนี้อีก ฮะ ฉันนึกอะไรได้แล้ว เอาก้อนโดวางลงไปแบบนี้ จากนั้นใช้นิ้วของคุณกดลงไป แล้วขึ้นรูปด้วยปลายนิ้ว ใช้เล็บปลอมติดไว้ด้านบน ดูสมจริงสุดๆเลยว่าไหม แล้วก็เลื่อนออกจากนิ้วคุณอย่างระมัดระวัง และสำหรับการเก็บรายละเอียดสุดท้ายนะเหรอ แน่ล่ะว่าต้องใช้เลือดปลอมยอดฮิตที่ทำจากซอส อย่าลืมราดให้ทั่วรอยที่ขาดนะ โอ้ ซาร่า เอิมมาแล้ว ฉันต้องใช้ชามทางโน้นน่ะ ชามหนึ่งใบ เดี๋ยวนี้เลยจ้า โว้วนิ้วฉัน ฉันเผลอตัดออกมาซะแล้ว อ้า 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 แผนไปได้สวยยิ่งกว่าที่คิดแฮะ จะได้ช่วยสั่งสอนหล่อนสักหน่อยว่าอย่ามากินคุกกี้ของฉัน เดี๋ยวก่อนนะ เธอคิดว่าฉันตาบอดเหรอ อย่างน้อยช่วยพยายามซ่อนหน่อยได้ไหม หยุดนะ ว่าแต่คุณเป็นตัวอะไรน่ะ แต่ฉันก็ไม่สนหรอก ขอแค่คุณไม่มีอะไรให้จับผิดก็พอ เดี๋ยวก่อน นี่ ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามานะ ดังนั้นเร็วเข้า ส่งมาซะ สแกนมาสิ อืม นั่นไง ว่าแล้ว อะไรอยู่ตรงนี้กันนะ เอาใส่ถังไปเลยนะ เอาไปซะ แล้วถอยไปเลย ก็ได้ พอใจหรือยัง เรายังไม่เสร็จธุระเลยนะ โอ้โอนี่ไม่น่าใช่นะ นั่นมันหัวเธอนี่นะ เอิมช่วยเปิดหน่อยได้ไหมคะ ก็ได้ ถ้าคุณจะเอาอย่างนั้นนะนะ ในนี้ไม่มีอะไรนอกจากสมอง สมองแย่ๆสีชมพู ฮึบ เอานี่ โอ้พระเจ้าช่วยด้วย เอานี่ ฉันถอดสมองให้หมดแล้วนะ ก็เกือบหมดแล้วนะ อืม ฉันชอบสมองของฉันจัง รสชาติเหมือนไก่เลย คุณรู้ไหม อืม ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะหลงกลจริงๆ เคยใช้ก้อนขนมที่ขึ้นรูปพิเศษกันไหม ใช้ตะเกียบเริ่มก่อนเลย ทำรอยเว้าตรงกลางก่อน จากนั้นใช้ก้อนอื่นๆเพื่อทำลายโค้งงอ แล้วก็นำมาวางไว้ด้านบน ชิ้นนี้ควรจะติดแน่นหนาดีด้วยกาวแบบที่กินได้นะ เรียบร้อยแล้ว ฉันว่าออกมาดูแจ่มว้าวสุดๆไปเลย ศึกฮาโลวีนครั้งนี้ต้องน่าดูชมแน่